ไม่ได้วัดแต่ชไนเดอร์ เอ บี บี วัดยังไงทางมันเถอะ
เอาออกไปเลย
ทางมันเลือกไม่ได้เราต้องวัดเป็นทุกอย่างเดี๋ยวต้องให้ถอดออกมาเพื่อจะได้กระจายไปยังกลุ่มต่างๆไม่มีอะไรหรอกผมถอดให้ถอดมาเพื่อกระจายไปกลุ่มต่างๆจะได้
อ้าวอ้าวอ้าวยกตรงยกตรง ยกตรง ยกเลย ยกขาข้างหลังอ่ะมันล็อกอยู่ตรงๆเลย
จะได้ วัดเป็น กระจายแบ่งๆขึ้นไปครับจะได้มีรูปร่างหน้าตาหลายอัน
แน่นดีเหลือเกิน
มาเรียนไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราเป็นอยู่อย่างเดียว
ตรงไหนแล้วมันสนิทเลยเนี่ยมันหาที่ไม่ได้
มันไม่มันต้องเป็นหลายรุ่น
มันล็อกสนิทเลย
นี่ไงพี่มันถึง
นะ
ถึง
ถึงไหม
ถึงคู่ใครคู่มันอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับมันมีโยกตัวกับเอ็นนั่นเลย
ไม่ใช่คู่ใครคู่มันเลยพี่
อ้าวเบเกอร์นะครับ circuit breaker ก็มีตั้งแต่เขาเรียกว่า
แต่เข้าปั่นไม่ได้
เราเรียนไปแล้วติดเบอร์เกอร์
นี่ปั่นไม่ได้
หนึ่งขั้วไหนเบเกอร์หนึ่งขั้วหน้าตาเป็นไง
ไม่ได้เข้า
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ช็อต
อ่าหนึ่งขั้ว
วัดเลยครับ
หนึ่งขั้วก็คือแบบนี้นะครับหนึ่งขั้วหนึ่งขั้วมีไหม
นี่ครับ
อ่าไหมแต่ละคนก็จะมีหนึ่งขั้วแต่ละอันก็วิธีการตรวจเช็คก็จะไม่เหมือนกันแต่รุ่น Square D ชไนเดอร์จะเหมือนกัน เอ บี บี เหมือนกันป่ะ
ดูตัวนี้ดูตัวนี้มันจะไม่ติดกันอยู่
ห้องเปิดอะไร
เหมือนกันไหม เอ บี บี
จะไม่ติดกัน
หน้าตาก็จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่หลักการทำงานของมันก็คือวิธีในการตัดต่อไฟนะครับ การทำงานของ circuit breaker นะครับมันมีอยู่สามฐานะหนึ่งก็คืออะไร on สอง off สามคือ trip trip จังหวะที่มันทริปอยู่เกิดอะไรขึ้น
ไฟจะไม่จ่าย
ไฟไม่สามารถจ่ายได้เหมือนกับจังหวะ off ไหม trip กับ off เหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือน
อ่า trip กับ off มันไม่เหมือนกันนะฮะแต่ทริปเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะมันจะ on ขึ้นไม่ได้ถ้ามันทริปอยู่
เกิดจาก
on ไม่ได้ถ้าจะ on ได้ต้องอะไรก่อน
ติดก่อน
ติดก่อนถ้ามัน off อยู่ on ขึ้นได้เลยแต่ทริปอยู่นะ off อยู่นี่ on ขึ้นได้เลยแต่ถ้าทริปอยู่ถ้าทริปอยู่
on ขึ้นไม่ได้
on ขึ้นไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ทำได้เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวรุ่นอื่นไม่ต้องเคาะพังอย่างเดียวนะไม่ต้องไปเคาะมันเลยนะรุ่นนี้บอกแล้วรุ่นนี้รุ่นพระเอกสามารถเอามาเคาะได้รุ่นอื่นมันเคาะไม่ได้นะเราไม่ต้องเคาะใครจะเคาะนะเอาหยิบรุ่นนี้ไปเคาะนะหยิบรุ่นนี้รุ่นนี้เคาะไม่ได้ไอ้รุ่นเหล็กๆแข็งๆเงี้ยเคาะได้ on แล้วก็เคาะได้นะเพราะฉะนั้นเรียนกันเคาะกันอย่างนี้เราไปใช้งานจริงได้ไหม พังอย่างเดียวบ้านไฟไหม้อย่างเดียวครับ
อันนี้บวกลบก็ได้ใช่ไหม
นะโอเคหนึ่งนะสามฐานะมีใครสงสัยเรื่อง circuit breaker เพราะนั้นถ้า circuit breaker มันทริปอยู่แสดงว่าเกิดจากอะไร
ไฟอาร์ค
มันเกิดการลัดวงจรอยู่ไป on มันใช้งานเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถึงจะได้ก็อย่าไปไว้ใจมันว่าเพราะบางทีที่มันช็อตอยู่มันเป็นไงครับมันยังเคลียร์อยู่คนกำลังโดนช็อตอยู่ทริปอยู่ก็ไป
ยังอยู่
on มันอีกเพราะฉะนั้นถ้ามันทริปอยู่เราก็ไล่สายวงจรตัวที่มันทริปอยู่ไปดูว่ามันเป็นไงมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อที่มันทริปอยู่มีเครื่องใช้ไม่รู้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียไปเสียบแต่ตอนนี้เป็นไงครับถอดออกไปแล้ว
ไหนพี่
ก็แสดงว่าเป็นไงครับ on ได้ป่ะอ่า on ได้เราก็จะรู้ว่า on ได้ไม่ on ได้
ไม่
อ่ะวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเสียไม่เสีย
เอาอะไรนะพี่
ก็วัดสองขั้วตั้งมิเตอร์ยังคูณเลย
ตรงนี้อันนี้ขึ้น
R คูณคูณหนึ่งครับถ้าเป็นมิเตอร์คูณหนึ่งแต่ถ้าเป็นดิจิตอลก็ตั้ง
ไฟ แสดงว่าไฟไม่เข้าตรงนี้
auto
ไฟ
นะครับเวลาวัดจังหวะการ on ต้องได้ศูนย์โอห์มเท่านั้น
ใช่ใช่ไฟเข้านี่ ไม่ใช่ไฟออกพี่ไม่ใช่ไฟเข้า
ถ้ามิเตอร์เรือนไหนไม่ได้ศูนย์ก็ให้ตามมิเตอร์ที่ที่วัดได้เช่นมิเตอร์บางตัว
เบรกเกอร์มันสองสายอะไฟเข้าสองอันตรงเนี้ย
ไฟไฟ
แปะกันแล้วเลข ศูนย์จุดสี่ไปวัดแล้วก็ต้องได้เท่าไหร่
เวลาสมมติเครื่อง เข้ามันจะเป็นขั้วนี้ไฟไอ้สองอันนะ
ศูนย์จุดสี่เหมือนเดิมเพราะอะไร
แล้วข้างบนจะมีสาย
สมมติว่า circuit breaker on แล้วเนี่ยวัดได้ สิบ โอห์ม แสดงว่าตัวมันมีอะไรอยู่
อาดันขา
มีความต้านทานอยู่ เมื่อมีความต้านทานมีกระแสไหลผ่าน กระแสไหลผ่านความต้านทาน มีแรงดันตกคร่อมมัน มีกระแสไหลผ่านมันตัวมันจะร้อน แล้วมันก็จะไหม้ สาเหตุเกิดจากอะไรหนึ่งเกิดจากการที่มัน arc อยู่ช็อตหลายรอบทำให้หน้า contact มันไม่ไงไม่สนิท หรือบางตัวอาจไม่ได้ใช้นานนะครับหน้า contact สกปรกมันก็เกิดอะไรความต้านทานได้บางทีสเปรย์ฉีดก็จะหายบางทีไม่หายนั้น ถ้าวัดแล้วไม่ได้ศูนย์โอห์มแสดงว่ามันไม่ค่อยดีแล้ว นะครับ ซ่อมได้ไหม circuit breaker
ยิบหาย
ซ่อมได้ป่ะ
สี่
ถ้าเราซ่อมได้แต่เราก็ไม่กล้าไปใช้อีก เพราะว่าซ่อมเสร็จแล้วเราไม่รู้ว่าคราวหน้ามันจะตัด ตามพิกัดที่มันเขียนไว้ไหม ที่เรางัดออกมาแกะออกมาซ่อมเสร็จเรียบร้อยใส่เข้าไปปุ๊บเราไม่มีอุปกรณ์ test ทดสอบว่า
ตัวนี้เป็นลังลัง
ว่ามันจะอะไร
ล้างลาย
มันจะทำงานได้ไหม ตามพิกัดที่มันเขียนไว้บางทีซ่อมเสร็จแล้ว สิบหก แอมป์มันไม่ตัดที่ สิบหก แล้วมันไปตัด ยี่สิบ เรารู้ไหม
เข้านู่น
เราก็ไม่รู้พอเราไม่รู้เสร็จปุ๊บเวลาใช้งานเกิดอะไรครับสายใช้สาย สิบห้า แอมป์ circuit breaker สิบหกแต่เพิ่นไปซ่อมมามัน
อาจจะเข้าสาย
สิบห้า ไม่ตัดละ สิบหก ไม่ตัดละไม่ตัดเท่าไหร่ ไปตัด ยี่สิบ มันก็จะไหม้ก่อนดังนั้นเบรกเกอร์ก็จะไม่ค่อยนิยมอะไรครับ ซ่อมไปใช้ สองเบรกเกอร์มือสองน่าซื้อมาใช้ไหม อ่าก็เริ่มเราจะเริ่มรู้แล้ว circuit breaker มือสองก็ไม่น่าซื้อมาใช้แล้วมอเตอร์มือสองยังน่าซื้อมาใช้อยู่เพราะมันหมุนได้เบรกเกอร์มือสองเราไม่รู้ว่าเป็นไงครับ มันจะตัดไม่ตัดนะครับอ่ะมันสำหรับรุ่นนี้เวลาวัดก็วัดที่ขั้วขาหนีบมัน หนึ่งขากับจุดต่อมัน เบรกเกอร์ตัวนี้วัดแล้ว on แล้วต้องได้เท่าไหร่ ศูนย์นะครับ
สี่
off แล้วต้องได้ infinity นะครับหนึ่งขั้วสองขั้ว อ่ะยืมสองขั้ว
สองข้อมาเก็บไปไหนละ
ตัวนี้อ่าสองขั้ว ก็เหมือนเดิมวัดแล้วขั้วใครขั้วมันสามารถตัดต่อได้ระหว่างขั้ววัดแล้วขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ถ้าวัดแล้วขึ้นแสดงว่าเป็นไง
ไม่ช็อต
เสียนะครับระหว่างขั้วห้ามขึ้นนะครับสามขั้ว พอมีสามโปนก็วัดคู่ใครคู่มันระหว่างขั้วต้องห้ามขึ้น on แล้วต้องได้ศูนย์ ตามเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้ว อ่านะครับสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้ก็ไม่อยู่ที่เดิมมาแล้วมันอยู่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ที่ขามันมีให้วัดป่ะ
ไม่มี
ไม่มีข้อดีของรุ่นนี้คือไปหยิบไปใช้ที่ไหนก็ได้ ถอดจากตู้มาไปใช้กับ ซื้อรางมาใส่มันหรือไม่ต้องซื้อรางก็ได้ ไขน็อตไปแปะไว้ ใช้ได้ไหม on off ได้ไหม
ได้
สายไฟใส่ได้ไหมครับ
ได้
ได้รุ่นนี้ เอาไปใช้ต่างหาก
ใคร
ต้องมีขา ขาใช่ไหมครับเราจะต่อยังไงเอาขาพันทำ เกลียวเกลียวหมุนเราจะวางยังไง อ่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นไงครับเอาไปใช้ใครไม่ได้มันต้องใช้กับกล่องของมันอย่างเดียวเพราะนั้นไอ้ตัวนี้เสีย ไปซื้อ อย่างนี้มาใช้ได้ไหม ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าสามารถใช้ยังไงได้สองตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้เสียซื้อตัวนี้มาใส่ได้เพราะมันเป็น คนละยี่ห้อก็จริงแต่ว่ามันเป็นบริษัทเดียวกันที่ผลิตนะมีการเทคโอเวอร์ไปเทคโอเวอร์กันมาอยู่ นะเนี่ยเข้าได้มันแต่มันจะไม่สวยเท่านั้นเอง on off on สลับกันนะ ไอเอาเอา on อยู่แล้วไอ on กัน อ่ะลองเช็คดู circuit breaker เห็นไหม ไอ้มันก็คือไม่ถึงจะใช้ไม่ได้แต่มันรู้ว่ามันเป็นไงครับมันเริ่มไม่ดีแล้ว ทำไมไม่ดีเพราะอยู่ที่นี่ไม่ได้ใช้งานบางทีเราเอา open ไว้อากาศชื้นอากาศอะไรต่างๆคราบฟลักอะไรก็ไปเกาะวัดก็เลยไม่ได้ศูนย์ ที่นี่นะแต่ที่บ้านเราเรา on ตลอดมันส่วนมากก็ไม่มีปัญหาอยู่ที่นี่ไม่ได้ on off ไว้ นะครับเราไม่ได้ใช้งานงัดไปงัดมามันก็เลยจะมีปัญหาให้เราใช้ ขาฝั่งนี้ อืมใช่นี่ไว้สำหรับใช้งาน แบบนี้ หลายรูปแบบนี่แบบสองขั้วนี่แบบอะไรสี่ขั้วโอเคไหมครับ
ไม่มันมันไอ้นี่มันไม่ค่อย
จานมันใช้อะไรจับดึงออก
แน่นๆพี่
ไปสามารถที่ แล้วแต่เราซื้อมาใช้แต่ทั่วไปอย่างที่สิบหกแต่ว่าอย่างเช่นเราไปติดตั้ง
ได้นะ
เครื่องอัดลมที่บ้าน
นี่ พี่ลองมา
บ้านเราจะเปิดร้านซ่อมรถ
แล้วเนี่ยพี่ไม่ต้องเฮีย
มันก็ไปดีว่าเฮ้ยแต่คอมันออก
จะซื้อเครื่องอัดลมมาสูบยางรถ มอเตอร์ตัวนี้กินไฟยี่สิบห้าแอมป์เราก็ซื้อเบรกเกอร์ยี่สิบห้าแอมป์มาใส่แล้วก็เดินสายไฟ
พี่ลงว่าไม่ขึ้น
แต่เอิญ